บัจจาบัจจาเฮ็ด
ก็ คลิปที่สองนะครับ
เนาะ
จะเป็นการเอา
มันต้องมัด
อาทินะครับ
มันจะไม่นาค
ของที่จีนี้อย่าง
นี่ไม่มา
อันนี้ไม่มาอ้าวเดี๋ยวไปพุดหลุม
นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ
เออ
ในขั้นตอนของการเก็บและ
ไป
วางกันวางกัน
ไปอยู่เขากันนะ
บรรจุ นะครับ
อยู่เข้าไปกัน
อยู่เขากันนะแกจะกวาดทำความสะอาด
อันนี้อันนี้เก็บไปไว้ในรถกันก็ได้
เมฆเมฆมาดู
หรือว่าวางนี้แล้วตุ๊บี้เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ
ไม่ใช่
มอง
คือปล่อยใกล้อยู่นอก
แล้วเอาไปใส่รถ
เห็นไหมในของวัด
ใส่ นี่ใส่เตาบุญเดี๋ยวมันในออกไปตะบุญ
ของงานงาน มาก็เป็นวัด
ก็
มันเล่นนู่นนี่เลย
เรียบร้อยนะครับ
อยู่แข็งนะ
โยนใส่หันเลย
โอเคในฐานะ
ผมบอกแล้วถ้าขาดบุญเพเนี่ยที่ของบ้านเฮา
เนาะยึดต้องหอ ใครว่ามันบ่ดีอะจับดีอะ
เขาดีก็
มันก็ดีอยู่อย่างเดียวมันว่าพอเจอไหนเนี่ย
<laughs>
เขาเอาเตียวไหนมาได้
ก็ว่าบ่ซื้อหือเปิ้นแฮ่บอกบุญเทนใครได้เกียร์หน้าเนี่ย
บอกการเจ้าบ้าน
หือ
คือมัน
เดี๋ยวนี้ขัวขัวอย่างเดียวขัวมันเป็นลักเอาของคนพุ่นเนี่ย
มันจำคือ
ก็ ผิดกฎหมายกันนี่ติดคุกกันนะลักทรัพย์นะ
อ่า มีว่าคนหลอกหัวมันอยู่
ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะนำอัฐินะครับของคุณแม่ไปฝังนะครับ
แล้วไปทางไหน ในในปุ่น
ก็น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยลุงหาเราไปปุ่นฮะ